ครับเป็นไงบ้างครับ ปลื้มใจไหมครับวันนี้นะภาคประชาชนเราได้มานะครับที่พรรคเพื่อไทยครับแล้วเราคงไม่หยุดที่พรรคเพื่อไทยเราคงจะไปทุกพรรคถูกไหมฮะ ทุกพรรคการเมืองนะครับเพราะว่าคะแนนเสียงแต่ละเสียงเราก็อยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ยนโยบายที่ทางภาคประชาชนเรามาเนี่ยท่านผู้ชมทั้ง10ข้อเนี่ยครับการเอามาจากความรู้สึกของคนไทยพุทธจากคณะสงฆ์ไทยทั้งแผ่นดินว่าเดือดร้อนอะไร นะครับถูกเอาเปรียบอย่างไร นะฮะแล้วต้องการให้แก้ไขอย่างไรนะครับเราได้ทำเป็นเอกสารชัดเจนนะครับซึ่งทั้ง10ข้อนี้เนี่ยเราก็คาดหวังว่าทางกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยจะเห็นความสำคัญนะครับจะนำไปใช้เป็นนโยบายของพรรคมากน้อยมากแค่ไหนก็อยู่ที่ ของทางนโยบายพรรคละนะฮะแต่เราได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ แน่นอนครับถ้าพรรคไหนเอานโยบายที่เราเสนอทั้ง10ข้อเอาไปใช้ มากหรือน้อยหรือไงนะครับ เมื่อมีออกมาเป็นนโยบายพวกเราจะสนับสนุนไหมครับ พวกเราจะสนับสนุนคนไทยพุทธที่เห็นว่า ทางพรรคเนี่ยเห็นความสำคัญของเห็นหัวครูบ้างไหมเห็นหัวคนไทยพุทธบ้างเห็นหัวคณะสงฆ์บ้างนะฮะเราก็จะ เลือกพรรคนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นถึงเวลาที่ต้องให้แต่ละพรรคเห็นความต้องการของคนไทยพุทธทั้งแผ่นดินบ้างว่าทางคนไทยพุทธต้องการอะไรทางคณะสงฆ์ทั้งแผ่นดินต้องการอะไรเรามีคนไทยพุทธถึง60กว่าล้านคนแต่ก่อนหน้านี้ ไม่มีนโยบายที่สนับสนุนพระพุทธศาสนาเลยไม่มีนโยบายที่ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาหรือสืบสานพระพุทธศาสนาสืบสานวัฒนธรรมคนไทยเลยนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่แก้ไขได้ก็ควรจะมีการแก้ไขเกิดขึ้นและอะไรที่พัฒนาได้นะครับเรามีของดีในประเทศไทยอยู่แล้วมีวัดวาอารามมากมายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้องถึงเวลาที่นำสิ่งที่มีสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับภาคประชาชนเนี่ย นะครับนำมาให้กับคนไทยทั้งแผ่นดินได้ ใช้ประโยชน์นะครับให้อย่างเต็มที่นะครับเดี๋ยวอีกสักพักฮะทางนี้ทางพรรคเพื่อไทยเขามีส่งตัวแทนมานะครับเป็นทีมกฎหมายเป็นฝ่ายกฎหมายนะครับเพื่อจะมารับเอกสารนะครับเดี๋ยวอีกสักพักเราจะ ให้ยื่นเอกสารอย่างเป็นทางการนะครับ